สาธุสาธุ
อ้าวมาแล้วมา มือมองปู่ตาปู่ชีพขาวปู่คุ้มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องทิ้งชักทิมีกิ้ง ขอให้มารัก ปัจจุปัจจัยร่วมทางเนาะลูกเนาะ
ครับผม
อ้าว่าจังไรลูกหลานนะมา
น้ำชา
อันนี้ของอีนางรัชชาขาเร่ ถวายปู่ ของใครบ้าง มีรายชื่อรายเสียงเรียงนามมียิ้มด้วยมีนัชชาขาแรกมีนาคน้อยมียิ้มมีแตงโม
สาธุสาธุปู่
ชื่ออ้อยใจ อ้อยใจเนาะ
ครับผม
หายมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงไว้ลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเหงาเหงาแล้วพิจารณาอีนางนาคน้อยเอารายชื่อไว้
ในของเต็มเลย
อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตบ่ดื้อ มาหลายกระดอกกระเดียมันบ่ได้นอนดอกยืมโมแรงก็ได้
อ่า
คือเริ่มนั่งอ่านหนังสือเมื่อคืนเมื่อวัน
ปู่อ่านจริงเหรอปู่
อ๋อแป๊บเดียวเฮ้ยก็คือ
ครับผม
ลืมเปิดไปปู
ให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเราให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา จะเลิกว่าอะไร
ลืมเจ๊จะไม่ลืมถ่ายปู
ทายหนัง
ถ่ายคลิป
แค่อีหนังงูคือบ่ทาย อ๋ออีหนังแต่งโมเป็นไปเนาะ อีพอเอ้ยเบาใหม่แหละอีพอ เรื่องกดกล้อง เรื่องกดเสียง ก้มกูชูกูชูอยู่ ค่ารายเงื่อนอีพออย่างมันตกประชันว่า
จ้า
อันนี้ของอีนางแตงโมแม่นบ่
ครับโอ้ปู่จัดให้อีกรอบหนึ่งเลย
FC นะพ่อจะพูดใหม่นะลูกนะพ่อพูดย้ำหน่อย
ครับผม ครับผม
FC ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมพารวย ให้พาลูกรวยหางมีดีได้เด้อพอเด้อได้คือได้เสียงเดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณา รวดแป๊บเดียวคืออื่นคืออื่นเห็นบอกทุกมือเนี่ยเขาทันสมัยนะพ่อก็มีไหวพริบเหมือนกัน
ครับผม
รูด เหตุจังไรกันไรลูกหลานนะลูกเนาะ
ครับผม
อาหารมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเหงาเหงาแตกอยู่ชั่วชั่วนะลูกนะอาจจะลืมจะลืม
สาธุสาธุปู่
ฮะ เอาไปวางไว้ของใคร
ยิ้มค่ะ
ของยืมเหรอ
ที่ยิ้มรวมถวายครับปู่ครับ
โอ้ ยยืมยืมยืมั
คร บ
มาขี่ชักหัวชักหัวขวางลงมือได้เคยเปิดแต่ขี่เบียร์ไรก็ยืมเอ้ย ใครเคยเปิดแต่ขี่เบียร์ไรโอ้ว่าเปิดทาร้านยืมกัน
ครับ
จะเกิดหนาเกิดตาไรพี่โฉมอะไร แล้วเกิดหนาอะไรเด้อ
ผมครับผม
พยายาม มึงพี่โฉกลงแล้วอย่าหามาเกิดหนาเกินตามันหนาเกลียด
ครับผม
คักแน่เนาะ
ครับ
เรื่องเฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมียเขาได้
ครับ
เฮ็ดลืมบ้านลืมเมียเขาเนาะ
ครับ
แต่เว้ากับเสียงดัง อ๋อจักมันอีหยัง
อยากยิ้มได้เรื่อง
ได้คือได้เสียงเรียงน้ำร้ายถูกร้ายก้มเนาะลูกเนาะ
ครับ
มาห่วมถังห่วมแต่พ่อว่าดูข้ามมาเป็นหยังว่าคือเป็นจังถัง ข้ามมาเป็นเชิงเชิงวะ
ก็
เอาให้ลูกร้านมีโชคมีราบมีโชคมีหมานด้วยบุญบารมีปู่ชีผ่าขาวให้เฮ็ดให้สางจังมือมือนี่เนาะลูกเนาะเอาให้ลูกร้านแต่เริ่มแต่เริ่มให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อสำหรับคนที่อยากเฮ็ดอยากทางทัดท่าต่อองค์ปู่ปู่ไงของเฮาคือปู่ชีผ่าขาวพร้อมปู่ตานะลูกนะอาจจะลืมจะเริ่ม
สาธุปู สาธุสาธุปู
หาหางมือหรือใหญ่แล้วลูกเด้อมาพร้อมใคร
FC ลูกจากเสียเอกปู
FT แขนหักอีกแล้วเนาะเหมือนเนาะ
อยากยิ้มได้เลื่อนแต่ปู
บ่หวานบ่ไหวแขนจึงรอยเนาะ ถ้าพ่อมีแต่คนหนักหนักอะไรได้ต้มดีไร
หางานเฮ็ด
ได้ต้มดีไรวางหันว่าว่ามีแนวเหตุ
ครับ
พ่อให้เคยจะเป็นยังไงขาใจวะ
ครับปู่
จ้า
มันก็คือ
ชัดใจ
ดีใจปูดีใจ
ว่าได้รับได้เนาะ
บ่เป็นหยังจ้ะปู
ดีใจน้ำปูครับ
ก็เป็นใช้บุญว่าลูกเด้อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้าน
ครับผม
ให้ปู่ย่าตายายให้คนเฒ่าคนแก่ได้เฮ็ดได้สร้างลูกถือว่าเป็นบุญอีกส่วนหนึ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
ท่านเขาวัดเขาว่าปู่ตาเป็นผู้รับอีนั่งหลาเป็นผู้เว่า แรงเท่าแรงนางมองมันเป็นจังคือล่ะมันบ่มีจุดบกพร่องมันบ่เป็นหยังหรอกลูก ใจเย็นๆเดี๋ยวดีเอง
สาธุสาธุ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่เรากระทำนะลูกเนาะ
ครับผม
เรากระทำดีเราได้ดีเรากระทำชั่วเราได้ชั่วถ้าเราคิดดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่สิ่งดีๆมาอำนวยอวยพรให้ถ้าสิ่งไรที่เฮาคิดบ่ดี จิตเฮาตกมีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถึงมารุ่มเราแล้วลูกเราห่อนห้องเทศไทยว่าเป็นใจลูกจะเอาเพราะฉะนั้นลูกร้านทุกผู้ทุกคนได้มีบุญมาห่วมสั่งถือว่าเป็นบุญบารมีใหญ่เราแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผม ครับผม สาธุสาธุปู
สาธุสาธุจ้า
สาธุ
ฮะเขามาเขียนเอกหกบ้างมึง หกอีก
ว้า
หกอีหลีเลย
คำว่าเคลียเอกหกอีหลีหกอีหลีว่าไม่หกอีหลีเป็นหกอีหลีละ
อื
ครับผม
ม
หกอีหลีนะลูกเนาะหกอีหลีมือแรกนี่คือไปจังไรพ่อหกนี่ขี่รถบ่
อืม
ขี่รถบ่พอว่าฉัน เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มือแรงว่ะ เรื่องอาหารการกินมันบ่ลูก
ครับผม
ครับ
จะไปฝั่งเราเฮ็ดระโงกเขากล่าวมาชมเราละ
โอ้
เอาจังคือเอาจังคือแบบเสียเอกไปหาเบิ้งเมืองละงาม โอ้หางากหลายพอว่าสั่ง พอเอาหัวแค่นะหัวก็ได้ เนาะ
ครับ
หัวก็ได้เอามาชั่วถ้าน้องไม่ชมเนอะเรื่องหนังหรอก
ครับผม
เอาหัวมา หัวชั่วถ้าน้องไม่ชมก็แซ่บคือกันเนอะ ไปขายหัว เดี๋ยวใช้โทรศัพท์พอฮัลโหล โอ้โอ้ไม่ได้ใช้โดนตู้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  ฮัลโหลอีนางล่ะ อยู่ต่างประเทศบ่ลูก มีหัวไหม
<laughs>
หัวเขาแปลว่าลูกออสน่ะมีหัวไหมลูกหัวมีไส้ขี้นะ ให้ไส้ขี้ออกมานะลูกนะ
ครับ
อันขี้มันออกป่องแอมแต่พ่อไม่กินขี้นะลูกนะบีบออกนะลูกนะ นั่นละ แล้วก็ร่างขี้มันออกร้อนๆมันจังว่าหาด เหมาเหมือนถัดตัวว่าเหมาจังไหนจัง อีพ่อสิเอารายปันไดเขาขายเป็นโลได้ อีนางสิแตงไว้ให้อีพ่อได้ เอาจังคือโลเท่าไหร่ลูกใช้ขี่ออกแล้ว เพราะว่าเอาขี่มันใช้มันหนัก เอาตั้งเนื้อเนื้อเลยลูกเอาเนื้อเนื้อเลย
เอาเนื้อเล่นมาปู
เอาเนื้อเนื้อเลย
ครับผม
สิให้บักเสียเอกกับอีนางก็ก้อยดากขอดนั่นเราไปเอานั่น พวกเก้าจำได้บ่ บักหัวอยู่ตลอดเวลา บักเสียเอกนะ ก็ดังคือ เมียมากระดากขอดขอดเอียละ ผมแดงๆแม่ จำได้เฉย พ่อที่ให้ไปเอาแล้วลูกแล้ว รู้จักป่า จะขายแพงหลาย บ่บอกไผหรอก เก้าทิพย์
อืม
เหมาหมด โอเคแล้วเก้าทิพย์นะป่ะ
ครับ
บ่ขืนบ่โรคบ่ลูก เก้าทิพย์โอเค
อืม
ได้ เสียเองเลี้ยงตัว
ครับ
ใช้เงินไป
อืม
ดิ้ง
ครับ
เรื่องอะไร
ใช้เงินใช้เงินไม่เงินจักบาท
นี่มาปู
เอามาเบิ้งเอามาเบิ้งไม่จักบาทมันมีว่ามันผ่านเบิ้งเอามาหลายใบก็ได้พ่อถึงอยากเอา
ครับ
ไอ้ไป
พ่อถึงอยากเอาไหม เพราะว่าเอามาใบเดียวมันเรียกว่าถือเลยต้องเรียกหลายใบนะ
จ้ะปู
ขายทั้งหลาย เฮ้ยว่าฉันหกอีกแล้วหกอีกแล้วพ่อ หกอีกแล้วหกอีกแล้วเอามาเบิ่ง วันขายเหมือนไปวันนะ
หมดแล้วจ้ะปู
วันทูที โป้ไป วัน
อืมเป็นนับบันอยู่ใช่ไหม
วัน ใบหนึ่งแล้ว ไปเบิ่งดู
อืม
สาธุ
นั่นแหละ เด้อไปเหมาเลยไปเหมาเลยเอาเสียยืมเอาเสียยืม
ครับ
หกหยิบ
เอาไปพ่อว่าตีเล็บ
ครับสาธุ ครับ
ไม่ตีเล็บนะ ไม่ตีเล็บเลยั
คร บ
มากอ่ะระวังหกแล้วเอ้ยไปใช้มา อย่าไปเฮ็ดหาของพอเฮียพอหกแล้ว มันคือเย็นแล้ว
หกเจ็ด
เนาะให้ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาแล้วลูกให้คงได้เฮ็ดได้ทางน้ำกัน ไปต่างประเทศเรามากจากคือมกหวกแล้วหรือ มกหวกประเทศ อูไทยน้องไม่ถุงข้ามว่าอูหูจักบอก
อืม
ค่ะปูจ้ะค่ะ
ข้ามว่าอูเนี่ย อูไทยน้องไม่ถุงทุกขิงไข่ไทยแปะๆนะ
เนี่ย
เอาปักพริกอ่อนๆไทย แล้วก็ต้มน้ำฮ้อนๆใช้น้ำไม่ถุงปุ๊บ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  แล้วก็ตั้งขิงหัวลง ผักอีตูใส่ผัก ดาบอกไผ่แล้วลูกเด้อ เพราะว่าแม่งระง่ำบ่ทันมีกินแท่งกินแท่ง ตกลงกันแล้วเด้อเก่าทิพเหมาเมกเหมาเมกเก่าทิพเหมาเมก บ่แพงเลยบ่เสียเอง
ครับ
ถืออยู่ได้ เพราะว่าถือชุดๆแล้ว ตั้งแต่ขายอยู่เมืองไทยเฮาหนังบ่ขายถือป่าหนึ่งแม่นบ่
อืมครับ
ครับ
อันนี้ยุคต่างประเทศยืมไม่เท่าไรพอเอาเมื่อเก่าทิพนะนะ ไม่เท่าไรเอาเมื่อเก่าทิพนะ พิจารณาด่วนนะลูกนะ ลูกร้านได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างข้างพุทธศาสนา เชื่อได้แต่อย่างงมงาย
ครับ
ได้เอาร้ายบอกเสียเอง เอาเสียละหมื่นสองหมื่นกับพ่อจะเปล่าเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
ทุ่มบ่ ได้ ได้ เฮ็ดจังไรก็ได้
ครับ
ได้เฮ็ดจังไรก็ได้เนาะ
ครับ
อีนั่งนะเนาะ เตรียมตัวรับทรัพย์ ตี มืออื่นตี เนาะ มือหนึ่งอีนั่งล่ะ ไปดื่มลอตเตอรี่ตามคำสั่งปู่ตา9099และก็19โอเคไหม
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ถามว่ามีรางวัลก็มีสิถ้าไม่มีจะมาแจกทำไมให้เสียเงินเสียทองเนาะ นี่คือทำให้เป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่ดีทำดีก็ต้องได้รางวัล
ปู
ครับผม
ใช่ไหม
ปูมัดจำจ้ะปู
ครับ
จังคือแล้วไหมมันพ่อเบากันได้ คือหนัก มันจะเงิน บาดจับเขียวหนองงอน มามันใบแดงเลยอีนางราชา ไม่แต่แหล่ๆคืออีนางราชาขาแหล่
เขียวยงยงติปู
ป้า คือแหล่ค่ะ
ครับผม
มาจำมันบัง
จ้าปู
มาจำให
มาจ้า
้ได้ตอนเย็นใช่ไหม
จ้าถ้าได้ถึงจะได้ใบอื่นปู
ว่า
จ้า
โอเคได้เลย
จ้า
มาจำถามว่าอีนางกองกอยผ่านไหมผ่านบักเทเอกผ่านไหม ผ่านเนี่ย เอาก็คือบักเทเอก ปล่อยให้อีนางกองกอยขาทะลุนะ ขี้ร้ายมั้ง ขี้ร้ายดิ
ไหนะ ไหนะกองก้อยครับติปู
บักเทเอกเอาจังคือ เป็นผู้ติดตามใช่ไหม
ครับ
โอเควะ
โอเคครับปู่
นั่งดูคือยาปาก ไอ้อีนางกองกอยจัด เนาะ
ครับ
อีนางกองกอยผ่าน บักเทเอกบ่ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านเนาะ
ครับ
ยิ้มผ่านไหมหอยน้ำขาด แตงโมผ่านไหมหอยน้ำขาด
ครับ
ว่าไงว่ากัน
ครับผม
ว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม
ตามเนาะ
จ้า
ตามอีนางกองก่อนเนาะ
ครับ
ตายไปนี่เราหูคุมไม่แค่ เนาะทำดีมีรางวัลนะลูกนะ
จ้า จ้าปู
ครับผม
อีนางกองก่อนติดตามอีนางกองก่อน บักแค่เอกจะไปติดตามมันแล้ว มันเหงาเลย อีพอเห็นบอกว่ามาหาอีพอบ่ได้ค่ะ ขึ้นมาไม่ทัน
ขึ้นมาบน
พ่อมาวัดอยู่เห็นไหมอุณหภูมินะติ๊ก39ติ๊ก36ติ๊ก39ติ๊ก36
อืม
พ่อต่อเรื่องติ๊ก39
อืม
ติ๊ก39ว่าพ่อต่อเรื่อง พ่อเขาคือติ๊ก36
เออ
พิจารณาเนาะ
ครับ
เพราะว่าตอนพ่อถือขืนมามันตีดได้
ครับผม
พ่อเอามือเฮ็ดคือจังสัน ตี ตี อีนักแตงโมแรงหัวขาหัว
ขาเมื่อกี้เห็นไม่ดัง
เกือบแม่ของขาจากของลม แม่แล้วว่าทำแม่แล้วว่าทำแรงมา 39หรือ36เนาะ
อืม ครับผม
อ้าวพอมาวัดไข่เนาะบ้านมือนี่ผ่านมาผ่านเฉยแม่ดิ
ครับ
อืม
อีนางหมาว่าผู้ใดถือขืนมาต้องวัดอุณหภูมิก่อนได้พอขั้นจังทันมาถือเป็นโควิดทิพเก่าวะค่ะ
อืม
ปูได้วัดก่อนเลยบ่ปู
พอวัดทันตัววัดแล้วหูจักว่าไรเท่าไรได้ถาม6.9ถาม6.9คือคักไง
36.9
ผ่านเฉยไหม ผ่านโควิดทิพเก่าเฉยนางว่า
ครับผม
มันจังไดเลย ขั้นบ่ผ่านบ่ได้เลยอีนักก่อนพิจารณาผู้ใดมาให้เขาตรวจวัดเด้อโควิด-19อันตรายนะ
จ้า
ครับผม
เห็นว่าเวลาพอขึ้นมาถึงดังเต๊ะจังมาดังอีก
อืม
เต๊ะพอถึงนางลงไปวัดอีก
อืม ครับ
ว่าไข่มันคือขึ้นบ่
<laughs>
ไข่บ่ขึ้นกับมาฐานเนาะ
จ้าปู
เนาะ ไม่แค่นี้
ครับ
ไม่มีอะไรมากมายเนาะฮะ
ครับผม
ให้ลูกให้ร้านไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานะลูกแล้วสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ช่องไหลมากทุกผู้ทุกคนเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
จ้า